วันนี้ก็ไปฟังอับราฮัมฮิกส์มาแล้วเขาก็พูดอะไรที่มันคมมากเลยแล้วผมก็อยากจะมา แชร์ให้พวกเราทุกคนฟังนะครับเป็นสัจธรรมเป็นอะไรที่แบบว่า สุดยอดอะแล้วผมอยากจะให้คนไทยได้รู้เยอะๆตั้งแต่อายุสิบสามนะผมเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมคุกเข่า เป็นครั้งสุดท้าย เพราะผมรู้ว่า เราทุกคนไม่ได้มีใครเหนือกันเลย ไม่มีใครเหนือกันเลยแล้วไม่ต้องยังไม่ต้องพูดถึงอะไรที่มันเป็นสิ่งของวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นในรูปของรูปปั้นบูชาอะไรทั้งสิ้นมนุษย์แหละ power ใหญ่ที่สุดแล้วแล้วเราทุกคนเท่ากันหมดคือเราเคารพคนอื่นเราเคารพคนอื่นด้วยใจจริงอันนั้นเรารักเราส่งความรักให้ทุกคนแต่ไม่ใช่ถึงกับถึงบอกว่า ฉันต่ำกว่าเธอเธอสูงเธอสูงกว่าฉันเธอ power มากกว่าฉันแล้วเป็นคนง่อยทั้งชีวิตไม่เอาคนยุคใหม่เนี่ย ไม่ว่าจะประเทศเกาหลีประเทศไทยประเทศไหนก็ตามคนยุคใหม่เนี่ยเขาก็จะเขาทำข่าวเดี๋ยวนี้เขาทำข่าวมาบอกว่าเราทำบทความนะบอกว่า คนยุคใหม่ไม่นับถือศาสนาอะไรละ เขาอาจจะไปวัด ไปเป็นพิธีไม่ได้อินอะไรกับมันนักไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันนักหรือไม่ไปเลย นะครับ แต่เมื่อทางนั้นเกิดขึ้นเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าตัวเอง เป็นคนไม่ดี ใช่ไหมเวลาคนบอกตัวเองว่าเฮ้ยกูไม่มีศาสนามันรู้สึกเหมือนกับกูเป็นคนไม่ดียังไงก็ไม่รู้ แต่จริงๆแล้วมันมีทางเลือกจริงๆแล้วไม่ต้องรู้สึกผิดเลยจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยมนุษย์ทุกคนคุณมีแค่นี้นะคุณมีแค่นี้ คุณจูน you กับ you ผู้นำจิตวิญญาณสอนแต่เขาใช้คำคนละแบบแต่ในที่สุดแล้วมีแค่นี้คือความสัมพันธ์ของคุณ กับวิญญาณของคุณเอง โอเคป่ะความสัมพันธ์ของคุณกับวิญญาณ you and you you and you ก็คือตัวคุณเองที่เป็น physical ที่เป็นร่างกายกับตัวคุณเองที่เป็นวิญญาณภายใน ซึ่งวิญญาณนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ creative energy หรือพลังงานสร้างสรรค์ ซึ่งพลังงานสร้างสรรค์นี่มันยิ่งใหญ่มาก บางคนใช้คำต่างๆกันนะพลังงานสร้างสรรค์เนี่ย บางคนใช้คำว่าพระเจ้า บางคนใช้คำอื่นก็ไม่เป็นไรหรอก จะใช้คำไหนมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละจะใช้คำไหนมันก็คือพลังงานสุดยอด ถ้าคุณเข้าใจพลังงานนี้คุณรู้ว่าคุณสามารถจูนตัวเองเข้ากับพลังงานนี้ แล้วคุณจะรู้สึกถึง personal power อำนาจที่ยิ่งใหญ่ของตัวคุณเอง คุณนั่งจูนอยู่ที่บ้านยังได้เลย คนที่ไปคนที่คนที่ทำพิธีกรรมอะไรบ่อยๆแต่ไม่ตื่นรู้มีเยอะแยะ คุณดูข้างใน จูนกับตัวเองภายในนั่นคือ mission อันใหญ่ของคุณคือ จูนกับตัวเอง you and you คุณกับคุณคุณภายนอกกับคุณภายในจูนด้วยกัน โอเคป่ะคุณภายนอกกับคุณภายในจูนด้วยกันก็คือคุณจูนกับวิญญาณของคุณเนี่ยวิญญาณของคุณเนี่ยคอยดูแลคุณคุณไม่เคยอยู่คุณไม่เคยโดดเดี่ยวเลยนะตัวไม่มีใครในโลกนี้โดดเดี่ยวเลยนะไม่มีใครไม่มีเพราะว่าคุณน่ะคุณเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานจักรวาลนี้แล้วพลังงานจักรวาลนี้รักคุณมากเอ่อต้องการให้คุณสำเร็จ ไม่มีใครเลยที่มาในโลกนี้ที่โดดเดี่ยวเดียวดาย แล้วไม่ถูกดูแลไม่ได้ถูกมองด้วยความรักอย่างสุดยอด อ่ะพลังงานพลังงาน ยิ่งใหญ่อันนี้เนี่ยมองคุณแล้วเชียร์คุณตลอดเวลา คือผมก็ต้องใช้ความกล้าเหมือนกันนะในการที่จะแบบว่าคิดบอกว่าตื่นรู้เองแล้วบอกว่า ฉันเข้าใจแล้ว power ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในตัวฉันแล้วหน้าที่ที่ยิ่งสำคัญที่สุดคือฉันจูนกับฉันเองความสัมพันธ์ของฉันกับฉัน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์ของฉันกับฉันดี ทุกคนในโลกนี้ ได้รับประโยชน์หมด เมื่อไหร่ที่ฉัน happy เมื่อไหร่ที่ฉันมี good feeling ความรู้สึกดี ฉันช่วยผู้อื่นได้ฉันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นฉันมีคุณค่าต่อผู้อื่นฉัน bless ให้พรคนอื่นได้ฉันอวยพรคนอื่นได้ฉันจะมีมีอะไรเหลือเฟือที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่น เวลาคุณจูนตัวเอง นะครับเวลาคุณจูนตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นข้อสองที่จะบอกว่ารู้ได้ไงว่าเราจูนตัวเองอยู่รู้ได้ไง จะรู้ก็ตอนที่คุณรู้สึกดี คุณรู้สึก happy โอเคป่ะคุณรู้สึกดีและ happy นั่นคุณกำลังจูนตัวเองอยู่คุณรู้ได้ไงว่าว่าคุณมองโลกผิดละ รู้ว่าในใจคุณนะบอกในใจคุณบอกว่ากูว่าไม่ใช่ว่ะในใจแล้วในใจคุณแบบไม่รู้สึกรู้สึกไม่ค่อยดี นั่นแหละตื่นรู้คุณไม่ต้องไปถามเจ้าอาวาสที่ไหนไม่ต้องไปถามใครทั้งสิ้นคุณถามใจตัวเองเพราะใจตัวคุณมันคือไกด์ที่จักรวาลส่งมาให้เป็น จี พี เอส ที่จักรวาลส่งมาให้
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ